ไปคิดสคริปต์อีกทีครับ ใช่ ใช่
สิงโตขาเรียวอ่ะเรียวเธอคนรักรักเธอคนเดียว
อะไรอะ พี่เชษถึงกับขั้นขำ
ไม่ จักคิดออกยัง
พี่เชษถึงกับขั้นงงเรียวเลยแก
วัน นั้นที่ปาล์มยิงลิงจักจักคิดออกยังอะ
ลิงจักจัก
หรือยัง คิดออกว่าตา คิดไม่ออกอีก
ปรากฏว่าที่ถือทั้งหมดไม่ได้กดอัด
ป้าเอด่าแน่เลยอะ ป้าเอถ้าลืมกดอัดล่ะ สิงโตป้าเอดุอ่ะ
น้ำพริกหนุ่มมา
เอาละอ่อนละอ่อน
เอามาให้ด้วยนะ เอาหนุ่มรักอ่อนนะ
ไม่รู้จะได้ไปซื้อหรือเปล่า
ไม่รู้แหละพริกหนุ่ม
ได้หนุ่มขอนแก่นน่ะ
วาย
ขอนแก่นไหนปะล่ะ เขินนะนี่ เขินก็นั่งลูกจะได้ไม่เขิน
ได้ข่าวว่าจะไม่ถ่ายแล้วแต่ว่ากดถ่ายอ่ะ
ไหวไหมล่ะแล้วเรายืนมุงดูน้องทำไมเนี่ย
อุ้ยที่นั่งตรงนั้นว่างแล้วว่า
ที่นั่งในใจเธอบ้างพอดีเลยอ่ะก็อยากจะนั่งบ้างอะไรบ้างอ่ะ แต่ให้คนแก่ไขข้อเสื่อมไปนั่งดีกว่า เชิญพี่เชษฐ์ค่ะ เชษฐ์ตบเปล่าค่ะไม่ใช่ค่ะ ครับคนแก่ ยัง สิงโตเข้าตึก
คุยนี่เอ้าอยากคุยกับพี่เขาก็คุยนี่
ช่วงหลังสงกรานต์เข้าตึกมั้งป่ะเดี๋ยวพี่จะไปปิดโครงการในเดือนดีอ่ะ เพราะว่าพี่โจ้ยังไม่ตอบเมลพี่ไงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่คุยพี่โจ้ก็ได้
ก็ไม่นั่งฉันนั่ง
ใกล้ๆใกล้ๆหน่อย
อ๋อเรียนพิเศษใช่ป่ะ เดี๋ยวพี่คุยพี่โจ้ก็ได้
เปิดเทอมเมื่อไหร่เนี่ย
แล้วสิงโตยังไม่ส่งคะแนนพี่เลยนะ
ส่งคะแนนยัง
เออส่งคะแนนแล้วยัง ใช่
เออ
หัวหน้ากิจกรรมก็ต้องส่งเลย
จริง
ส่งเมลไงลูกเรา ส่งยังไงโถลูก
จะส่งจริงเหรอ
หลังไมค์ได้ไหม
จะส่งจริงเหรอ อยากพากลับไปเลี้ยงไปดูเล่นที่บ้าน
อะไรน้องเขินวะ
ก็เขาไม่ได้เจอหลายวันเขาก็คิดถึงใช่ไหม
เขาคิดถึงแกไหมอ่ะเขาคิดถึงแกไหม
ไม่
คิดถึงหรือเปล่า
ใจหน่อย
ดีใจหน่อยสบตาพี่เขาหน่อยสบตาพี่เขาพี่เขาไม่ใช่สบตาป้าสบตาพี่คนนี้ ตาน้องสบตา
คิดถึงทุกคนแหละครับ
เราห่างกัน10 ชั่วโมงเราจะคิดถึงกันไหมอ่ะ
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
สิงโตเอาถุงไหมลูกจะอ้วกไหมลูก
เอาถุงไหม ยังไม่ขึ้นเครื่องป้าก็มีถุงให้เอาเปล่า
ดีครับ
เอาใส่ไว้ ไปที่ปากไปเลยทีเดียว
นี่คือสั่นเพราะว่ามันหัวเราะ
พี่เชื่อทำไมสิงโตอย่างนี้เอาสิงโตมาปล่อยไว้แต่
พี่เชรอพี่ก๊อฟใช่ไหมพี่เขาจะฝากตั๋วให้พี่ก๊อฟไง
เอาใครจะนั่ง เอาตุ้มมานั่งเลย
พี่ก็ว่างอะเนาะอะไรอย่างงี้เนาะพี่ได้รูปยังคะ พี่ได้แล้วพี่ต้องไปซื้อซีดีน้องฟังนะ
คุณพี่อย่าลืมดูละครน้องด้วยนะคะสิงโตตั้งใจมากๆเลย
เรื่องอะไรลูกบอกพี่เข้าไปเร็ว
นะครับ
เรื่องอะไรบอกพี่เข้าไปเลย
อ๋อไม่ทราบอ่ะ
เล่นกับใครบ้างบอกเขาไปสิลูกโปรโมทโปรโมทเร็วลูกโปรโมท
ได้
เชบอกพอแล้ว ค่ะ
ขออนุญาต
อะไรคะ
ไม่เอา
ไหนล่ะพี่ก๊อฟมาแล้วเหรอพี่เชษ อันไหนครับ
อันนั้นอะไรอ่ะ
ดีนะอะไรเอ่ย
ในถุงอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ของกินใช่ป่ะ
พี่โหลดที่ไหนแล้ว เออ นัวใจ
ขึ้นไม่ได้
เอาขึ้นไม่รู้แน่
เอาตอนเย็น
ทีนี้เก็บไปแล้วเอามาแล้วครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ครับครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันครับเจ
บ๊ายบาย
อกันครับ
บ๊ายบาย
เจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย บ๊ายบาย
หนาไหมอะ